บ้านดูแลเด็กได้ดีกว่ามึงเยอะไปกูบอกให้มึงไปปิดบ้านได้แล้วไป อีเพน ฝากบอกเด็กๆข้างในด้วยนะว่าคืนนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกูจะพาอีรุ้งไปทำธุระข้างนอก
จ้ะแม่
แม่สั่งว่าไงมึงได้ยินแล้วใช่ไหม
เออ แต่อย่าเพิ่งปิดได้ไหมวะกูขอร้อง
พี่เพน
ราตรี มึงเป็นอะไร
ฉันคลื่นไส้ฉันทรมานฉันจะไปหาเขา
ก็ไหนมึงบอกเขาแต่งงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่นี่มันลูกเขา ฉันอยากให้เขารู้
ถ้ามึงรักเขามึงต้องไม่ไป
แต่นี่มันลูกเขา ฉันอยากให้เขารู้ อยากให้เขารู้
ก็ตอนแรกกูบอกให้มึงคิดให้ดีๆมึงก็ยังยืนยันที่จะเอามันไว้ ถ้ามึงยังทรมานแบบนี้กูว่าพรุ่งนี้ไปเอาออกเลยดีกว่า
แต่นี่ลูกฉันนะ ฉันรู้ว่าเขามีชีวิตแล้ว ฉันรักเขา
เพราะเขามีชีวิตแล้วไงเองถึงจะเอาหนึ่งชีวิตไปทำลายอีกหนึ่งชีวิตไม่ได้ ไหนล่ะความรักที่เองอยากได้ยักอยากได้หนาคืออะไร ตอบกูมาสิ
ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่ ไม่มีเลย ฉันแค่อยากให้เขาเป็นพ่อที่ดีของลูก ฉันไม่เคยมีผู้ชายที่ฉันรักสักคน ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่พ่อ
เองมีราตรี เองยังมีพ่อที่เองรัก
มีแต่พ่อเลวๆพ่อที่ไม่เคยสนใจใยดี ปล่อยให้ฉันกับแม่ต้องลำบาก ปล่อยให้แม่ต้องป่วยจนตาย พี่ ฉันพยายามแล้วพี่ ฉันพยายามหาเงินมารักษาแม่แล้ว
เองทำดีที่สุดแล้วราตรี เองทำดีที่สุดแล้วนะ
แม่ ฉันคิดถึงแม่ ฉันรักแม่
ฟังคุณอาราตรี ถ้าเด็กคนนี้เกิดมาเองจะไม่รักเขาก็ได้ แต่เขาจะรักเองมาก รักอย่างที่เองไม่เคยได้รับจากใครในบ้านหลังนี้ เองไม่เคยเป็นแม่คนเองไม่เข้าใจหรอก
พี่เป็นร้องไห้ ฉันไม่อยากให้พี่ร้องไห้เลยฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ
สัญญากับกูนะสัญญากับกู ถ้าเด็กคนนี้เกิดมา อย่าให้มันต้องเป็นเหมือนแม่มัน อย่าให้มันต้องเป็นเหมือนน้ามัน อย่าให้มันต้องเกิดมา แล้วต้องมาตายอยู่ในซ่อง สัญญากับกูนะ
จ้ะฉันสัญญา
เองเอาเงินนี้ไปนะ เผื่อไว้ใช้ เผื่อเกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรกันนะ นั่นมันเงินอะไร ออกมานี่
พี่วี
วีปล่อยนะวี
มึงเสือก
โอ๊ย
มานี่
วีกูบอกให้ปล่อยโอ๊ย
พี่แม่
มานี่
ไม่ เอามือ
ราตรี
ลูกฉัน
ราตรีไม่เป็นไร
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ ลูกเหรอ
มึงอย่าเข้ามานะวีมึงอย่าเข้ามานะ
กูบอกมึงอย่าเสือก
พี่แม่
มานี่ มึงมานี่
ราตรี
โอ้ยพี่แม่
ราตรี
มึงช่วยปกปิดมากนะใช่ไหม
มึงจะพาไปไหนนะวี
กูจะพามันไปทำสิวะ ให้กูมาจัดการรวมทั้งมึงด้วยเพน คราวนี้มึงสองคนไม่รอดแน่
ปล่อยมันนะวีปล่อยมัน วี วี วีปล่อยมันนะวี
อีลุง งามหน้าไหมล่ะทีนี้หมดแล้วหมดจริงก็โดนหักเงินป่นปี้หมด จบกันโอกาสที่กูจะรวย
มันไปทำอะไรอีกล่ะแม่
ก็กูให้มันไปขึ้นคล่องกับแขกมันดันไปแผลงลิ้นใส่แขกนะสิ ฟาดกระบาลเขาซะหัวเบะหมดเลย แล้วเงิน กูก็ไปรับของเขามาแล้วครึ่งหนึ่ง เขาจะทวงคืนเนี่ย แต่ยังไง กูก็ไม่ยอมคืนหรอก เพราะไม่ว่ายังไง พรุ่งนี้มึงก็ต้องไป
หนูไม่ไปอีกแล้วนะแม่ ไม่ได้หนูทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ วิตฐานชั่ว มันทำอย่างกับฉันไม่ใช่คนนะแม่
นี่ ก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามึงอ่ะอยากจะไปเมืองนอก เพราะว่า เขาจะให้มึงทำอะไรอ่ะมึงก็ต้องทำ
ให้ฉันตายซะยังดีกว่าถ้าให้ฉันทำอย่างนั้น แม่เราไปเป็นฉันดูบ้างสิ ให้มันทำเหมือนที่มันทำกับฉันน่ะ
อีนี่ปากเสียนะ ไม่ว่าแกจะว่ายังไง ฉันก็ไม่สนใจ เพราะถ้าแกไม่ไปแกตาย
แม่
อะไรวะ
ฉันมีเรื่องจะบอก อีราตรีมันท้อง
อีราตีท้องมึงก็ไปจัดการทำแท้งมันซะสิเรื่องแค่นี้มึงต้องมาบอกกูด้วยเหรอ
แต่มัน7 เดือนเลยนะแม่
7 เดือน แม่งปล่อยได้ยังไงวะ ไม่น่าล่ะ หลบหน้าหลบตากูตลอด ดี7 เดือนแล้วใช่ไหม กูจะเลี้ยงลูกมันไว้
อะไรนะแม่
กูจะเลี้ยงลูกมันไว้ขาย เอาเงินทดแทนที่นี่มันทำกูเจ๊ง ไหนมันอยู่ไหนพากูไปดูสิอีรุ้งมึงอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูจะกลับมาสะสาง
แม่ แม่อย่าไปนะแม่ แม่
อีรุ้ง อีรุ้งมึงเป็นอะไร
พี่ ฉันกลัวพี่
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
พี่ลานีละพี่
ไอวีมันตีซะตัวเขียวเลยไม่รู้เด็กในท้องจะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
พี่ต้องไปช่วยวิลาตีนะ เด็กในท้อง อีแม่ใจร้ายมันจะขายลูกวิลาตีพี่ เพราะหนูพี่เพราะหนู หนูขอโทษพี่หนูขอโทษ
แม่จะขายลูกอีลาตรีเพราะมึง
มันจะเอาเงินทดแทนที่หนูทำมันเจ๊งนะพี่ พี่เอาเงินหนูไปนะ หนูซ่อนเงินไว้ในกระดาษ มันคือห้องน้ำนะพี่ พี่เอาให้พี่ลาตีนะ แล้วบอกว่าหนูฝากให้เด็กในท้องนะพี่นะ
เงินเองทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยแหละจ้ะพี่ ให้หนูทำอะไร แล้วหนูมีความสุข ให้คืนนี้เป็นสวรรค์สำหรับหนู หนูไปอยู่ที่นู่นอ่ะหนูไม่จำเป็นต้องใช้แม่หรอกจ้ะพี่ พี่รีบไปช่วยพี่ลาตีนะพี่นะ รีบไปเลยนะพี่
มึงนี่ทำอะไรไม่รู้จักคิด ไปตบไปตีมัน เกิดมันแท้งขึ้นมาเสียดายของมันพอดี
แล้วใครจะไปรู้ล่ะแม่ว่าแม่จะเก็บไว้เห็นมีทุกทีแม่ก็สั่งทำแท้งทุกที
ก็นี่มันจะคลอดอยู่แล้วเก็บไว้ขาย อย่างต่ำก็4-5 หมื่น
ใครพวกไหนล่ะแม่
ก็เก็บไว้ขายไอ้หง ที่มันหากินกับพวกขอทานไง
แม่ ฉันจะไป
ว่าไงนะ
พรุ่งนี้ฉันจะไป
จริงเหรอจ๊ะ รุ้งดีสิไป
แต่หนูไม่ยอมนอนกับผู้ชายอีก
อีนี่ว่าไงนะ
อีกระแดนี่มันเรื่องมากนะ
ไอ้วีกูให้โอกาสมึงสั่งสอนมันหน่อย เอาแบบที่มันไม่เคยได้เจอ
จริงเหรอแม่ มึงมานี่ เนี่ยสอนมันทุกบทเรียนเลยนะจ๊ะ
อีไรชั่ว อีไรระยำ
มึงนี่นะปากเสียนะไอ้วีลากลงไปที่ห้อง
จ้ะแม่
ไป
มานี่
ไป
มานี่
ราตรี ราตรี ราตรีมึงต้องรีบไปตั้งแต่คืนนี้ อีแม่ใจร้ายมันจะขายลูกของมึง เอาเงินนี้ไป อีรุ้งมันฝากมาให้
ลุงมันเป็นไงบ้างพี่
มันคงจะร้องเพื่อช่วยมึงน่ะ มึงรีบไปเถอะรีบไป
ฝากขอบใจมันด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ด้วย
รีบไปเถอะนะ รีบไปเถอะ
แม่ ฉันขอเรียกพี่ว่าแม่นะ ฉันจะจำคำแม่ไว้ เรายังมีคนที่รักเรา ไม่ว่าฉันจะอยู่ไหน ฉันจะยังมีเขา และที่นี่ ฉันมีแม่
โชคดีเถอะลูก โชคดีเถอะนะ รีบไปเถอะ รีบไป
แม่อีรุ้งมันมีมีด
อย่า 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 อีรุอย่า
พี่ ฉันพยายามแล้วพี่ ฉันพยายามหาเงินมารักษาแม่แล้ว
เองทำดีที่สุดแล้วราตรี